วันนี้อุปกรณ์เรามีแค่นี้นะ มีลังเล็กๆแค่นี้แหละ แล้วก็เสื้อผ้า นี่ก็ถุงกันน้ำเดี๋ยวใส่ของเดินป่าข้างบนเผื่อฝนตกตอนกลางวันเนาะ จะเป็นกล้อง แค่นี้แหละ ก็จะมี ตะเกียง มีเตาแก๊สเล็ก มีชุด สนามเล็กๆนะ นี่ก็ติดไว้ ติด ก็จะมีกระปุกแก๊ส นี่เตาเล็ก แก้วน้ำพอละแค่นี้แหละทริปเล็กๆก็ หยิบง่ายๆนะฮะไม่ต้องพกเยอะครับ แค่นี้ครับ ไม่ได้เตรียมตัวก็มีแค่เปล แล้วก็ไอ้ที่ครอบท้ายรถนะ ไอ้ที่คราวที่แล้วที่ไอ้ เปิดท้ายรถนอนนะ ก็ตัวนี้ กลัวว่าฝนจะตกก็เลยจะเอาตัวเนี้ย มาเป็นทาปแทนทาปจริงนะไม่ได้เอา flysheet มา ก็จะเอาตัวนี้ มาทำเป็นตัว เป็นหลังคาป้องกันฝนเนาะเผื่อฝนลงไง ดูที่ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า <laughs> พอดีไม่ได้เอามาจริงๆลืมหยิบมา คิดว่าน่าจะพอได้อยู่แก้ขัดแบบว่าแก้ขัดเนาะ ดูครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างหน้าตามันก็อาจจะ ออกมาแปลกๆหน่อยนึงนะ <laughs> ลองดู เรียกว่า adapt ใช้งานเนาะ ทีนี้เราก็จะ ทำยังไง เดี๋ยวนะเราจะต้อง แกะพวกนี้ออก แล้วก็ เนี่ย น่าจะ เปิดซิปตรงนี้แหละเพื่อที่จะขยายให้มันยาวขึ้น อันนี้ก็จะได้แนวยาว ก็จะพลาด ประมาณนี้ ทำเป็นที่ กันฝนชั่วคราว แล้วก็เราก็จะใช้วิธีการ ปักเชือกลง ตรงไหน น่าจะประมาณนี้แหละ มันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะ แต่ว่า เราเอา เผื่อฝนตกเฉยๆถ้าฝนไม่ตกก็จะดีไปเลย กางทับเสร็จก็จะประมาณนี้ นิดนึง จริงๆแล้วดูฟ้าฝนก็จะน่าจะไม่ตกหรอก แต่ว่าเราก็ กันไว้หน่อยหนึ่งก็ยังดี อันนี้เอาแบบชั่วคราวเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละเราก็จะนอน เป ถ้าฝนไม่ตกก็ดีไป ถ้าฝนตกก็ ต้องมาลองวัดใจดูว่าจะมี ฝนสาดหรือเปล่า <laughs> โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ เอาแบบง่ายๆนะ ลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึงนะ นี่ ปลาหลาม ปลาช่อนหลามใช่ไหม <laughs> กับข้าวนะ โอ้ ปลาช่อนหลามเราเป็นไงมึงไม่รู้เนี่ย ใกล้จะสุกยังไม่รู้ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะ ว้าว นี่สุกแล้ว ไก่กระบอก เปมุ้งของเรา กางแล้วเรียบร้อย วันนี้ สภาพอากาศก็มีลมนิดนึงนะ แต่ว่า ท้องฟ้ายังสดใสอยู่ อาจจะไม่มีฝนนะ เดี๋ยวสักครู่ก็จะเข้านอนแล้วฮะ โอ้ลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จะอยู่ไหมเนี่ย หลังคาปลายชีตเราอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะ <laughs> ลมแรงลมแรง โอเค นะเดี๋ยวก็เข้านอนนะครับ เปิดซิปนี้ก็ขึ้นนอนได้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ